จ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจากลงเวที ลงเวทีมาแล้วก็หิวข้าวจ้าพี่น้องจ้า หิวข้าว เล็กมาตำบักหุ่งสู่พี่น้องกินจ้าพี่น้องจ้า มาตำบักหุ่ง แล้วก็กับไก่จ้าพี่น้อง ไก่เล็ก ไอ้นี่เหลือตั้งแต่เล็กกินมื้อวานนี่จ้า เล็กก็เลยเอามาอุ่น อันนี้ก็เล็กหมักไว้ได้ 2 มื้อแล้วจ้าพี่น้อง มันเข้าเครื่องดี แซ่บแต่ในจ้าพี่น้อง ได้รสได้ชาติจ้า ตำบักหุ่งหน่วยนั่นล่ะพี่น้อง ที่ว่าพ่อใหญ่ซื้อมาให้จ้าพี่น้องจ้า ยังบ่เบิดจ้า ลงเวทีมาแล้วก็หิวซั่นตั๊วจ้าพี่น้อง สั่นดดๆ ดัดๆ <laughs> ก่อนอื่นเล็กก็ขอขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ ทุกกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็เล็กก็ขอขอบคุณ FC ที่อยู่เบื้องหลังคือกันจ้า ที่คอยหนุนเล็กจ้าพี่น้อง ก็มีหลายหลายหลายคนอยู่จ้า หลาย FC อยู่ที่ว่าอยู่ทางหลังเล็กเนาะจ้า แล้วก็เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจ้า มื้อนี้เล็กได้ขึ้นไลฟ์ครั้งแรกจ้ะพี่น้อง ส่ำไลฟ์ครั้งแรกของเล็ก ไลฟ์คล้ายๆ ว่า ตะกี้เล็กก็ลองเฮ็ดเบิ่งซื่อๆ แต่ว่ายังทันได้จริงๆ จังๆ แต่รอบนี้ก็จริงๆ จังๆ เอาไปเอามาจ้ะพี่น้อง 2 ชั่วโมงจ้ะพี่น้อง เงือด เล็กเงือดเจ้าของหลาย เว้าไปได้จั่งใด 2 ชั่วโมงกว่าจ้ะ เงือดเจ้าของ แต่ว่าเว้าไปมันก็เพลินไปเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาหาเล็ก เดี๋ยวเล็กสิกลับเข้าไปหา ทยอยเข้าไปหาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าจ้ะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้กัน จับมือจูงแขน <laughs> จับมือจูงแขน เล็กเป็นคนเว้าบ่ค่อยฉะฉาน เป็นคนที่แบบว่าเว้า ย้านเจ้าของเว้าผิด หาลางเทื่อก็จักสิเว้าไทยหรือเว้าอีสานจั่งใดมันก็ แต่ส่วนมากเล็กสิเป็นคนเว้าภาคกลาง เว้าภาษา <laughs> ภาคกลางบ่ค่อยแข็งแรงปานใดจ้ะพี่น้อง เล็กก็เลยยืนหยัดเอาภาษาโตตนของเจ้าของ ภาษาแม่เจ้าของจ้ะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็นว่า เวลาเล็กเว้าภาษาไทยภาคกลางยามใดเล็กสิตกทุกเทื่อจ้ะพี่น้อง ก็เลยกลายเป็นว่า โอเค เอาภาษานี่ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็พี่ๆน้องๆเฮาที่เข้ามา ห่าลางคนเล็กอาจสิลืมไปแหน่ เล็กก็ขอโทษ ลืม เพราะว่ามันบ่น้อยช่องเนาะจ้ะ มันบ่น้อยช่อง ห่าลางเทื่อเล็กก็ลืมชื่อแหน่ เล็กก็ขอโทษจ้ะ ขอโทษ มาเป็น FC ของเจ้าของแล้ว ห่าลางเทื่อก็ยัง เป็นหยังคือลืมชื่อ FC เจ้าของไปได้จั่งใดจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง ลืมชื่อพี่ๆน้องๆไปได้จั่งใด แต่ว่ามันก็คือว่าเนาะจ้ะพี่น้อง มันบ่มีแค่ช่องเดียวเนาะจ้ะ มันหลายช่องจ้ะ ก็มีเล็กจำได้แน่ บ่จำได้แน่ ก็ทักท้วงเล็กได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ คลิปนี้เล็กก็มาตำบักหุ่ง แล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินจ้ะพี่น้อง หลังจากลงเวทีแล้ว แล้วก็คลิปอิหยังก็ ไลฟ์แรกของเล็กอาจสิตะกุกตะกักจักหน่อยจ้ะพี่น้อง อาจสิขัดๆจักหน่อย เล็กก็ขอโทษจ้ะ เว้าอันใดผิดอันใดถูกก็อภัยให้เล็กแหน่เด้อจ้ะ เล็กสิพยายามปรับปรุงจ้ะพี่น้อง เล็กเป็นคนจั่งซี้ล่ะ โป๊กๆจ้ะพี่น้อง เว้าคิดหยังก็เว้าไป เว้าแบบว่าบ้านๆเฮาจ้ะพี่น้อง เอาแบบมันง่ายๆจ้ะ เล็กเป็นคนบ่พิธีรีตองอิหยังมากมายจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเล็กก็สิ ถ้าเล็กเซาประชุมจากอาระเบียบ จากกรมแรงงานแล้ว เล็กอาจสิลองไลฟ์อีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวว่าให้ไลฟ์สดทางไลน์นอน มื้อนี้เล็กไลฟ์สดทางไลน์ตรงนะจ๊ะพี่น้อง มันก็เลยเห็นจอคือจั่งไลน์ตรงนะจ๊ะพี่น้อง มื้ออื่นเดี๋ยวเล็กสิปรับปรุงใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะ กะโอเคจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำเล็กเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ กินข้าวนำเล็กบาดนี้ สั่นแล้วจ้ะพี่น้อง สั่นแล้ว บ่ายโมง บ่าย 2 เกือบบ่าย 2 จ้ะ หิวข้าวจ้ะพี่น้อง ขอโทษจ้ะ มี FC เล็กอยู่ผู้หนึ่งจ้ะ ลาวอยู่นำเล็กดนแล้ว ที่เล็กตั้งแต่เปิดช่องมาเนาะจ้ะพี่น้อง กะดนแล้วจ้ะ เล็กเปิดช่องมา ลาวก็อยู่ ลาวเป็นเบื้องหลังจ้ะพี่น้อง ลาวสิคอยมาเบิ่งจ้ะ คอยมาเบิ่งเล็ก แต่ลาวบ่ได้เฮ็ดช่องดอกจ้ะ ลาวมาถามว่า เล็กมะเขือเหลือกี่ลูก ว่าซั่น <laughs> มะเขือเหลือกี่ลูกว่าซั่น เพราะว่าลาวเบิ่ง ลาวว่าพ่อใหญ่ซื้อมาให้หกหน่วยเนาะจ้ะพี่น้อง เล็กเฮ็ดกินอยู่ เหลืออยู่สองหน่วยจ้ะ เล็กเอามาใส่นี่อีกจ้ะ แล้วถามเล็กตอนที่เล็กไลฟ์สดน่ะ เล็กมะเขือเหลือกี่ลูกว่าซั่น <laughs> เหลืออยู่สองลูกแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือสองลูกจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เล็กกะส่ำมาเฮ็ดกับข้าวแล้วกะมาชวนพี่ๆน้องๆเฮาเว้า แล้วกะเว้าเรื่องไลฟ์สดที่เล็กเฮ็ดเนาะจ้ะ ไลฟ์แรกอาจสิตะกุตะกะ เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเล็กสิพยายามพัฒนาเจ้าของขึ้นไปเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> บักพริก เหี่ยแตกพี่น้องจ้า โอ้ แซ่บ แซ่บจ้า โอเคจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้เล็กเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า ทุกกำลังแรงใจที่ให้เล็กมาเนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า